มากินข้าวเด้อจ้าข้าวร้อนๆนี่อืมอันนี้หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้อืม แซ่บแซ่บ อืมอันนี้น้ำพริกกะปิด้วยดิ น้ำพริกกะปิ ใส่มะม่วงโอ้โหแซ่บแซ่บ นี่ ปลาเค็มแห้งจากร้อยเอ็ด นี่นี่นี่ อืม แมงคั่วก็มา จากร้อยเอ็ดน่ากินมากอืม ดูผักนะจ๊ะดูผัก ชะอมจ้ะชะอมชะอม อือหือกระถินสะเดาจากบัก จากบ้านสวน ชลบุรีอือหือไข่ก็มานี่หน่อไม้จ้ะหน่อไม้หน่อไม้ยังอยู่นะจ๊ะหน่อไม้ยังอยู่ จากอุบลจากอุบล หน่อไม้จากอุบลจ้ะแตงกวาจากตลาด <laughs> ถั่วฝักยาวอู้ยมามามากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า แซ่บๆอู้ จุดๆอู้ยนี่น้ำพริกปลาทูนะพริกปลาทูอือหือฝีมือชายแบงค์ แม่น่ากินมากบอก อืม